ฮัลโหลทุกคน มาจัดคอนเสิร์ตเอง ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ เมย์กับพี่หมีนะ ก็จะไปดูอะไร
คอนเสิร์ต
<laughs> จะไปดู Blackpink The Movie กันนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้าโรงไทยนะคะ เพราะว่าเขาก็ล็อกดาวน์มาสักพักเนาะ มันก็เลยเพิ่งเข้า เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังอยู่บนถนน เพราะว่ากี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงสี่สิบ แต่ว่าเรามีดูรอบหกโมงครึ่งนะคะ ทันแน่นอนวันนี้ วันนี้ออกไว <laughs> แต่เรามีแบบว่าทานสนง snack ก่อนเข้าโรงในหนึ่งชั่วโมง ตอนแรกว่าจะพกบงมาด้วย แต่ว่ากลัวแบบไปบังคนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเอาบงเข้าไปด้วยไปถืออยู่ข้างในเนาะ ก็เลยไม่ได้พกมา <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายนี่นะทุกคน คือพอเรามาแบบว่าเอาตั๋วมาให้เขาดูใช่ไหม เขาก็จะให้โปสเตอร์เรา แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะ ต้องไปแกะดูอีกทีนึง
ตอนนี้นะคะ
อะไรคะ
<laughs>
ไหนพูดสิ
ตอนนี้นะคะ
เราให้เขาฟัง
มีคนโมโหหิว ก็เลยต้องมากินข้าวก่อนไปดูหนัง
อืม หิวอ่ะ จริงๆนะหน้าโรงหนังอ่ะ คือว่าเราลง วี ไอ พี นะคะ มันก็จะแบบว่ามีของกินให้กิน แต่ก็ไม่ไปกิน <laughs> เพราะกลัวไม่อร่อยอ่ะ เพราะปกติไปกินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ ก็เลยต้องมาแวะกินข้าวกันก่อน แล้วก็อยากกินร้านอาหารเกาหลีมากเลย ชื่อ
เราไปเอาคิวร้านอะไรมาเมื่อกี้
ซามาอู ซามาอิว
ใช่เหรอ
เอออะไรสักอย่าง <laughs> ซามาอู
ซามาอิก ซามาอุยเปล่า ใช่เหรอ
อืม ซามาอึนเออ
นี่นะเมื่อกี้ไปโรงหนัง แล้วก็ไปเอาตั๋วไปแลกใช่ปะ
อืม
แล้วเขาก็ให้ของมา นี่เดี๋ยวไว้ดู
ผิดด้าน
ก็เดี๋ยวไว้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเต็มๆพร้อมของ
นี่นี่
เขาเรียกอะไร ของสะสมของคุณเมเปิลเขาที่เป็น Black Pink ฮ่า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 
Blackpink
How you like that
in your in your area เดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคน หิวมาก
เดี๋ยวกินเสร็จเราจะพาไปชมบรรยากาศโรงหนังนะ เป็นแบบว่าธีมสีชมพูดำ แล้วก็มีแบบว่า standing Lisa
จริงเหรอ
jennie
มีจริงหรือเปล่า
จริง
เห็นด้านไหน
เห็นตอนฝัน
<laughs> หลอกดาวผู้ชม มาจัดคอนเสิร์ตเอง เฮ้ย โรงอยู่ตรงไหนหรอที่รัก นู่นนะ
ขึ้นไปอีกค่ะ
ขอดูบัตรหน่อย บัตรธรรมดา ไม่จริงๆในโรงหนังก็คือมีป๊อปคอร์นให้นะ
แต่อันนี้เป็นเป็นรสพิเศษเนี่ยมันเป็นนมเย็น charcoal มันเป็น limited นะคะ Popcorn in your area
Cinema น่ารักกวนอ่ะไปไปเรา
อยู่ไหนลงอยู่ไหน
ลงอยู่ข้างในร้าน
วันนี้คุณเมย์มาในลุคของใครคะ
ยู jennie ค่ะเหมือน jennie อ่ะ jennie ค่ะ อันนี้มาในรถ jennie เนาะ บีบี
เรามาดูโรงที่สิบหกนะคะ เป็น first class แต่ไม่ได้เข้าแล้ว
เคยขึ้นมาดูโรงนี้อะเคยแต่ first class ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเออไม่ทันเราแหละ
ไม่อด
นี่แต่เหมือนเขาจะมีน้ำให้ปะ
ไม่อดกินป๊อปคอร์นสิ
มีน้ำไหมอะ เข้าไหม
Thomas?
ไปเร็ว ทุกคน
You seem triggered right now.
เข้าช้าแล้ว
Can you tell me what happened?
เข้าไปดูกันแล้วนะ
I had.
ฮัลโหลทุกคนอุ๊ย ตอนนี้นะเราก็ได้กลับมาจากไม่ใช่คอนเสิร์ตสิ เป็นหนังนะคะ Blackpink The Movie ที่เขาเพิ่งเข้าโรงหนังเมื่อไม่กี่วันก่อนมานี้ เมื่อวานสิ แล้วก็นี่เป็นของสัมมนาคุณที่เขาให้เรามา
มีอันนี้นะ นี่
จะมาเปิดให้ทุกคนดูว่า
เป็นเหมือนแบบว่าโปสการ์ดข้างหลังไม่มีอะไร
เออ เราลองแกะออกมาไหมมันเป็นยังไง นี่ก็คือยังไม่ได้แกะเลย ตอนแรกคือไปส่องส่องในทวิตเตอร์ดูอ่ะ เห็นจากแบบว่าประเทศอื่นเขาก็แบบจะได้เป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่ว่าของเราได้เป็นอันนี้ คือเขาบอกว่าแล้วแต่ว่า วาย จี จะจัดอะไรมาให้แบบแต่ละประเทศเนาะ ก็เป็นโปสการ์ดเนาะ ข้างหลังมันเหมือนจะเขียนอะไรได้
อืม เหมือนเอาไว้เขียน
แล้วก็ เออเราก็เก็บไว้สะสม
แค่นั้นแหละ
อ่ะ แล้วก็ได้เป็นโปสเตอร์นะคะ เราไปดูกันสองคนก็ได้กันคนละใบ ไม่ได้มีลายเซ็นไม่ได้มีอะไรเนาะ
เอาสูง
ก็เป็นแบบโปสเตอร์ Blackpink The Movie เฉยๆ นี่ เหมือนเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตอะทุกคนเราก็จะได้โปสเตอร์แบบนี้ แล้วก็แบบได้รูปอะไรแบบนี้มา และแล้วเราก็จะมา
เล่าให้ฟังว่าคอนเสิร์ต เอ้ยไม่ใช่สิ อะไรนะ
หนัง มันคือหนัง
มันคือหนังใช่ไหมมันจะเป็นประมาณไหน
เออ
เดี๋ยวให้เมย์เล่าจากคนที่แบบว่าดูทั้งคอนเสิร์ต ดูทั้งอะไรนะ ที่มันแบบไลฟ์ใน YouTube อะ
อ๋อ
The Show เหรอ
คอนเสิร์ตเออ คอนเสิร์ต The Show ที่เขาเพิ่งมีไปล่าสุดเมย์ก็เสียเงินดูออนไลน์ไปนะคะทุกคน
ลอง spoil แบบให้ทุกคนฟังหน่อยว่ามันแบบว่าเป็นประมาณไหนที่เราดูอะสิบคะแนนเราให้เท่าไหร่
จริงๆ เอาถ้าให้สาวๆก็ต้องให้สิบถูกไหม
เอ
เอ อจะจะให้น้อยกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็น Blink ตัวจริงอะดูจากของที่เรามี แต่ว่าจริงๆมันก็มีอะไรใหม่ๆ แล้วมันก็มีอะไรแบบว่าที่เราเคยดูไปแล้วแบบมันมาผสมรวมกันเนาะ
เหมือนเขาทำประมาณว่าให้แฟนคลับอะหายคิดถึงเนาะเป็นประมาณว่าเออ
เออแบบแบบหายอัดอั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็แบบมีบทสัมภาษณ์ของสาวๆเนาะว่าเออคิดถึงกันยังไงอะไรยังไง
ให้ดูโชว์ให้ดูอะไรต่างๆให้เขาแบบพูดความรู้สึกอะไรประมาณนี้
ไม่อยาก spoil เยอะ
ใช่ถ้าใครอยากดูนะเสียตังค์เข้าไปดูในโรงหนังจริงๆ
ไม่เสียดายเงินหรอกเพราะว่าสาวๆก็น่ารักเหมือนเดิม
เออมัน ก็สนุกดีนะก็แบบเพลินๆดีอะลองเข้าไปดูเราอะไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไร
อืม สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น Blink
แต่ว่าก็
แบบปกติไม่ได้ดูไม่แบบปกติไม่ได้ดูเนาะ
ไม่ ไม่ที่รักอย่าพูดแบบนั้นเขาอะเป็นแล้วเพราะว่าตอนแรกอะเขาอะร้องเพลง
<laughs>
Black Pink ไม่เป็นเลยแล้วทีเนี้ยที่รักอะก็ป้อนอาหารเขาเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น
มีก็คือเข้าไปร้องเพลงอยู่ในโรงหนัง
อืมตะโกนไอเนี่ยเลย
คือทั้งโรง
ตะโกนอะไรนะ
แฟนฉัน
คือจับแฟนฉันแล้วนะทุกคน
เออ
คือแบบว่าทุกคนเขาเงียบกันหมดใช่ไหมในโรงหนัง แต่นางคนนี้ก็คืออ่ะโชว์ต้องเส <laughs> ก็คือเต้นตามร้องตามได้นะ ทุกๆคำแล้ว คือแบบขอขอให้ได้ฮึมขอให้ได้ฮึมไป
แล้วเดี๋ยววันเนี้ยเมย์เขาจะมาโชว์
เซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้เป็นแบบว่า
เออ ของสะสมสุดหวงของเขา
<laughs> จริงๆอ่ะของสะสมของเมย์คือเมย์ทำตู้ built-in ขึ้นมาเลยไว้แบบใส่ของพวกสะสม เพราะว่าเมย์ไม่ได้แบบติ่งแค่วงเดียว เมย์ยังแบบติ่ง บี ที เอส ติ่ง ก็อต เซเว่น ก็คือแบบเราก็ยังแบบเป็นติ่งอยู่อีกหลายๆวง แล้วก็เลยทำตู้ขึ้นมาแล้วก็รวมรวมรวมกันไว้
อันนี้คือครึ่งหนึ่งหรือยัง
อันนี้ ยัง
ในหมดเนี่ยยังเหรอ
ไม่อันนี้คือแบบก็คือขนจากในตู้ลงมาก็คือขนมาได้ประมาณเท่านี้คือแบบให้เห็นเท่านี้ เดี๋ยวไว้จะทำแบบว่าเปิดกุของสะสมติ่งเกาหลีของเมย์
โอ้ยที่รักมีอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้เป็น limited เฉพาะนั่นแหละเราซื้อมานะอันนี้
อันนี้เราไปซื้อ อืม
เป็นป๊อปคอร์นเป็นแบบสองรสแบบนี้สีดำกับสีชมพูชมพูชมพูอุ้ย
Blackpink <laughs> ได้กินเลย
เดี๋ยวจะ
กินไป
เดี๋ยวให้ที่รักชิมว่ามันรสชาติยังไงทำไม
เขาทำใหม่ไหมอ่ะ อุ้ยหอมทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นนมเย็นกับ charcoal มันเป็นชิม
ชาโค ลองชิม
charcoal
เขาขอลองสีดำ
อืมสตรอเบอรี่อ่ะ charcoal เป็นไง <laughs> ทำไมจมูกบานเลย
ได้ มันหวานหวานมันเหมือน
ตัวเองอันนี้อร่อยมากเลย
แล้วมาชิม
อุ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
สตรอเบอรี่นะ
เขาบอกเป็นนมเย็นแต่เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ
อืมอันนี้อร่อย
อืม สีชมพูอร่อยมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไปดู Blackpink ก็ซื้อติดมือเข้าไปในโรงหนังเนาะ
มีขายแค่ช่วงนี้นะช่วงที่แบบว่า
อร่อยมาก
หนังนี้ on เฮ้ยอร่อยจริงเป็นหอมๆเนาะ
เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ
อร่อย
อืม อืม
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นี้แต่เพื่อ Blackpink เมย์ทำได้อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เรียกว่าบูพิงบง ก็คือ
ฮะ
บูพิงบง ก็
มือ
<laughs> บูบู
บู คืออะไรอะบูพิง
คือปกติอันเนี้ยเราเรียกว่าบงใช่ไหมแต่แต่ละวงมันก็จะมีชื่อเรียกอย่างเช่น ก็อตเซเว่นก็อากาบงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ไปเออืแต่ของเราเป็น
อ ม
Blue Pink บงนะทุกคน
ตอนเรียนตอนเรียนเราตั้งใจแบบนี้ไหม
ตั้งใจเราเป็นคนตั้งใจเรียนเราเป็นคนเรียนเก่ง
เอาเหรอ จริงเหรอ
เอาจริงอ่าแล้วก็อันนี้นะคะเป็นบงเวอร์ชันแรกที่แบบว่าทุกคนที่ไปแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นที่เป็นคอนเสิร์ตแรกมีรูป
ซูมเลย นี่
jennie ด้วยเห็นไหมดูก็รู้ว่าเราเมนใครอะคือทุกคนที่ไปคอนเสิร์ตแบบว่า Blackpink รอบแรกก็จะมีบงอันนี้ยันรอบสองที่แบบว่าเขาปิดคอนเสิร์ตที่ไทยเลยเมย์ก็คือพกบงอันนี้ด้วยความสมบุกสมบันแล้วก็รักมันมากก็คือเวลาไปไปติ่งที่ก็คือหอบของมาพลุงพลังไปเนี่ยต้องหอบเนี่ยอันนี้มันจะมีสายห้อยด้วยนี่แล้วเมย์ก็จะมีอันนี้พกไปด้วยเนี่ย
อืม นี่เอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้มันเป็นพวงกุญแจเป็นบงเล็กนี่มินิบงอันนี้เมย์ไปได้มาจากตอนที่เออลอฟสยามเซ็นเตอร์เขามีของ Blackpink มาขายเมย์ก็ไปสอยมาหลายอย่างแบบว่ามีแบบเนี่ยไปสอยมาจากลอฟมี
อันนี้อะไร
ผ้าเขาเรียกว่าอะไรผ้าผูกที่แบบเขาผูกกันในวงเขาก็ใช้ เออ
หรอ
เห็นไหมน่ารักปะ
นี่มันคือผ้าอะไรอะ
มันคือผ้าผูกหัว
นี่เวลาเราไปดูคอนเสิร์ต
ก็ถืออันนี้ไปด้วยถืออันนี้บ้านใหญ่ jennie เมย์เป็นเมน jennie นะทุกคนก็คือทุกอย่างส่วนมากเออ jennie ใส่อะไรอะอย่างเช่นตุ้มหูนี่นี่นี่อวดตุ้มหู
ไว้เป็นอีพีต่อไปดีกว่า
เห็นหรือเปล่า อ๋อ ทุกคนตุ้มหูอันนี้มาจาก เอ็ม วี ไหนให้ไปเดากัน
บูบายา
ไม่ใช่ Love Sick Girl เนี่ยตุ้มหูที่ jennie ใส่ใน เอ็ม วี Love Sick Girl นะคะนี่ ก็ไปตามหาตามหนึ่งคู่ตอนนั้นเหลือหนึ่งคู่ในประเทศไทยก็ไปได้มาจาก เอส เอ ทุกคนเดี๋ยวไว้ อี พี ถัดๆไปจะมาเปิดกลุ่มของที่เหมือน jennie เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาบงเรายังมีอีกเวอร์ชั่นสองอันนี้ไม่มีไฟอะ
มันต้องชาร์จอันเนี้ย
เวอร์ชั่นสองนะทุกคนมันแบบว่าเมย์ว่ามันสวยขึ้นนะอะงามเวอร์ชันหนึ่งเวอร์
ด้ามมันไม่เหมือนกันเนาะเนี่ย
เออเมย์ว่าอันสองอะเมย์ชอบนะอันสองมันมีความแบบว่าแบบพาสเทลพาสเทลกว่าสีตรงเนี้ยมันจะออกแบบชมพูม่วงๆใหญ่ขึ้นแล้วก็
นี่เขาให้ดู แล้วอันนี้มีเสียงปะ
มีฐานมาให้นี่ดิ เนี่ย
อ๋อโอเค
เนี่ยแล้วเขาก็มีฐานมาให้บงอันนี้เมย์ไปได้มาจากการใช้ ยอดวงเงินในกสิกรไทยถ้าใครแบบว่าใช้ยอดวงเงินในกสิกรไทยก็จะแบบเขาก็จะส่งของสัมมนาคุณมาให้เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วเขามาจัดคอนเสิร์ตไม่ได้เขาก็ใช้วิธีอะไรของเขาไปแทนเราก็เลยได้บงเวอร์ชันสองมาแบบส่งมาให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าใครได้อะไรบ้างเนาะแล้วก็มีพวกนี้ก็เป็นแบบ standee jennie standee น้อยมีหัวโตด้วยดูสิเห็นไหมทุกคน
มาเขาทำให้อันเนี้ยน่ารักเนี่ย
เกินไป นี่อันนี้ก็น่ารักอันเนี้ย
แบบเนี้ย
เป็น standee ก็ไม่ได้แบบว่าเหมามาทุกคนเนาะเป็นเมน jennie พวกเนี้ยส่วน
พวกเนี้ยอะไรกล่องๆแบบเนี้ย
อันนี้เหรอหุยเราไม่ถูกเลยอันนี้จะเป็นอัลบั้มคือเมย์เป็นติ่งตั้งแต่แบบว่ารุ่นแรกๆติ่งตั้งแบบรุ่นแรกเลยก็เลยแบบมีทุกอย่างมีอัลบั้มเก่ามีอัลบั้มใหม่จริงๆมีอัลบั้มโซโล่ด้วยของ
อะไรอ่ะ
jennie แต่ว่าอยู่ข้างบนแฟนไม่รู้หยิบหยิบมาไม่ถูกไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะอุ้ย
นี่เปล่า อุ๊ย
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเออ แล้วก็นี่น่ารักไหมเป็น welcoming collection คือแบบ Blackpink ออกอะไรมาเมย์ก็จะไปหาตามมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ของที่เป็นเดี่ยวๆจะแบบไม่ได้มีทุกคนนะทุกคนไม่ได้มีหมดทุกอย่างคนก็จะเป็น
นี่
ใช่ ก็จะมาเป็นกล่องแบบเนี้ยเนี่ย ก็จะมีการ์ด
นี
เอ่ อ มีการ์ดนี่ อันนี้มันเป็นอยู่ในนี้แหละ
อุ้ยตายแล้วทำของเขาพังแล้วเนี่ย
เห็นไหมห่วงด้วยนะ ทำพังไม่ได้นะ
มีไดอารี่ด้วย
นี่มีอันนี้ให้ด้วย อันนี้คือเซตเดียวกัน คือจริงๆแล้วอ่ะใน YouTube อ่ะเมย์มีหลายคนแบบว่ารีวิวไปแล้วว่าแบบอุ้ยน่ารักอ่ะ
หนึ่ง
เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะสักพักแล้วที่เขาออกมา แต่ก็เอามาเปิดให้ดูกันว่าเรานั่นคือ Blink ตัวจริงที่ไปคอนเสิร์ตทุกรอบ และนั่งข้างหน้า ทุกอย่างจะต้องเห็น ดีไม่ตามกลับเกาหลี เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ทำ เพราะว่าติด <laughs> เลยยังไม่ตามแบบพิงไป
อันนั้นอะไรสีดำกับสีชมพูต่างกันยังไงอะ
นี่ สีดำ สีดำกับสีชมพูมันไม่ได้มีความต่างกันแต่อย่างใด มันก็คืออัลบั้มที่เมย์ซื้ออันเนี้ยมาเป็นสิบอัลบั้มเหมือนกันหมดอะเพื่ออยากได้รูปข้างในที่แตกต่างกัน
ก็ทั้งสิบนี่แตกต่างกันจริงเปล่า
น่าจะแปดมั้งหรือสิบแตกต่างบ้าง มีความแตกต่างบ้าง ไม่ได้ทั้งหมดบางอย่างก็แบบมีซ้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออันเดียวกับอันนี้ Welcoming Collection นะทุกคนคือน่ารักมาก ถ้าคนที่แบบสะสมของอะอยากให้แบบว่าไปตำนะเพราะน่ารัก แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีร้านพีอยู่หรือเปล่า อ่ะ อัลบั้มเห็นไหม
อันนี้อัลบั้มอะไร
Kill This Love อันนี้ยังใหม่ จริงๆมี Square Up ด้วยอยู่ข้างบน
อืม
อันนี้อะไร
อุ๊ยน่ารักอะทำเป็นข้างในสีดำแบบนี้เลย
ใช่ ส่วนสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูไง
หรอ
คือไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้แหละ อ๋อ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตทุกคน ดูสิ เก็บจนแทบจะลืมอยู่แล้ว เห็นไหม Blackpink
ทัวร์ in your area
in your area <laughs> อะไรนะ
in your area
โซนะคะ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตของโซก็คือเป็นที่แรกที่ Blackpink อะทำคอนเสิร์ต ก็คือจะเป็นที่เกาหลี พอมาทำ World Tour ก็มาเริ่มที่ไทยเป็นที่แรก แต่นี้จะเป็นที่เกาหลีเป็นที่แรก นี่
อืม
มีอันนี้แปะตู้เย็น
อันนี้สองพันสิบแปดเลยเหรอ
ใช่ คิดดูสิ มันเป็นติ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยว
เป็นติ่งมาตั้งแต่ที่เขาแบบว่าเปิดตัวเดบิวต์เพลงแรกเลย
สามปีแล้วนะ
บุมบ
เพลงอะไรนะ
บุมบยา
ไหนลองเต้นให้ดูหน่อยค่ะเต้นแบบนี้เหรอ
ก็จะมี เอาจริงๆ เมย์เต้นหลายเพลงมากของ Blackpink ใน ไอ จี นะทุกคนไปตามดูกันได้ ถึงจะเต้นมาร้องงองแงงแต่ก็พยายามเพราะว่าชอบ
อืม
นี่น่ารักไหม เป็นรูปในคอนเสิร์ตเกาหลีดูสิ อ่ะ นี่ เซิร์ฟเซิร์ฟไป อันนี้ก็แค่แบบอของสะสม เพราะว่าเราเป็นติ่ง
อืม
แค่นั้น
อยากจะให้ทุกคนเห็นมากเลยไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกัน ว่าคุณเมเปิลเนี่ยเขาบ้าเกาหลีแบบมากๆเลยนะ
ตู้
ไม่มีใครฉุดเขาอยู่
บ้าไหม บ้าไหม
บ้าเขาถึงขั้นทำชั้นขึ้นมา แบบว่าเป็นชั้นเก็บของเป็น built-in ขึ้นมาเป็น
เขา built-in เขา built-in ตู้เลยนะ
แบ่งเป็นสามล็อกสามล็อกอะยังไม่พอนะเพราะเขาอะ
แล้วตู้ต้องเป็นสีดำแล้วผนังผนังข้างบนสีชมพู
ใช่เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชอบวงเดียวนะเขาชอบหลายวงแล้วแต่ละวงหรือแต่ละคนที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะจัดเต็มแบบเนี้ยเนี่ยปูเป็นตั้งๆแบบเนี้ยสำหรับอี
คิดดู อืม
พี นี้เรามาพูดให้ฟังเท่านี้
เราต้องมามีช่วงแบบว่าติ่งเกาหลีอะไรอย่างงี้แล้วแหละ
ใช่ อย่าลืม
หมีโอปป้า
ไม่ใช่ อย่าลืม
<laughs> กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
หน้าเก่าแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งทำใหม่
<laughs> หน้าเก่าแต่ว่าเพิ่งเริ่มทำนะคะ ให้กำลังใจเราด้วยนะทุกคนพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ฟังฟังไป
ฟังฟังไปนะดูจนจบคลิปนะ
บ๊ายบาย